ได้นะคะ
โอเคครับขอเสียงปรบมือกับน้องชบาด้วยครับ
แล้วก็เชื่อว่าเซอร์ไพรส์ด้วยวันนี้เซอร์ไพรส์ด้วย เซอร์ไพรส์ด้วยนะครับ อดีตผู้รักษาประตูดีกรีทีมชาติไทยU19 ใหม่ครับกองหลังตัวหลักของมหาสารคาม FBT เมื่อฤดูกาลที่แล้วครับโอ้โหสูงใหญ่ปีนี้จะมาเป็นครั้งแรกในรอบ 10 ปีครับเจ้าเพียวนะครับตำนานหมายเลข 4 ของเรดยูไนเต็ดและวันนี้เขาขวาได้สนอมากปีที่แล้ว
ฤดูกาลนี้สวมครับหมายเลข8เหมือนเดิมนะครับ
ก็เคยรับใช้สายสโมสรตราด FC ฤดูกาลที่ผ่านมา นักเตะกันหลายคนในการลั่นได้มันมากครับสุดเกียรติพรหมด้วงนะครับ ของทีมไปแล้ว หมายเลข 17 ครับ
หมายเลข
ตามมาด้วย 27 ครับธนากรชัยสุวรรณ แต่การที่ผ่านมาครับปีนี้ก็ยังเดินทางไปกับพวกเรานะครับ สวมหมายเลขเดิมด้วยสามผู้ ผมอ่านชื่อถูกนะจุงฮองกู
ครับต่อเนื่องกันไปเลยนะครับหมายเลข 38
มาใหม่คนหนึ่งครับ นี่มันนะครับ
โอ้
สมเจตยังอยู่นะฤดูกาลนี้ครับ หมายเลขใหญ่ของเมืองไทยนะครับจากมาสด้า นครราชสีมามาสด้า FC ครับเฉลิมพงษ์เกิดแก้ว ทีมชาติไทยชุดคิงคัพครั้งที่ อันนี้ดาวรุ่งพุ่งแรงครับจากอะคาเดมี่เช่นเดียวกัน แล้วก็หมายเลข 49
และนักเตะใหม่อีกหนึ่งคนครับหมายเลข
นักเตะดาวรุ่งพุ่งแรงอีกคนหนึ่งที่เพิ่มก้าวขึ้นมาจาก
57ครับหมายเลข77ปรากฏวงกลาง
โตดีเลือกฉัน หมายเลข 88 นะครับ
และหมายเลข
และหมายเลข 99 ครับปีนี้
และนี่คือบอกสัญชาติอะไรครับ
อยู่แถวอเมริกาใต้
ครับผม
อีกคนหนึ่งนะ โอเค
พงประมวลพินตะโท
หัวหน้าผู้ฝึกสอนครับยังเป็นอโมริมนะครับรูเบนอโมริมผู้ฝึกสอนนะครับชาจันทภูมิ พี่ป๊อปนะครับเป็นมือขวาของโค้ชมวลครับปีนี้
ครับเรามีเจ้าหน้าที่ทีมอีก3ท่านนะครับได้แก่กฤตินสง่าจิต
ครับเปิดตัว
ครับ
นะครับ แล้วก็ผู้อยู่เบื้องหลัง
ครับ
นะครับ วันนี้ท่านมาให้กำลังใจน้องๆผู้บริหารร้อยเอ็ดพีบียูไนเต็ดนะครับทีนี้นะครับเป็นบอสแล้วก็มาดามน้องเล็กเป็นผู้จัดการทั่วไปจัดทุกอย่างเลยนะครับบอสคำว่าผู้จัดการทั่วไปคือทั่วไปเลยแล้วก็ประธานสโมสรที่สวยที่สุดในประเทศไทยครับ
ในนามของใช้คำว่าจะใช้คำว่าทั้ง เป็นตัวแทนของคน
ฤดูกาลนี้นะครับมีเก้าอี้นั่ง สบายนะครับทีนี้อยากจะ ได้ยินนะครับจากผู้บริหารนะครับบอสบุ๊คครับสร้างความเชื่อมั่นวันนี้เห็นเสริมทัพเยอะมากเป็นยังไงบ้างครับ
ปีนี้ค่อนข้างมั่นใจว่าเราจะทำผลงาน เอาแชมป์มาอยู่ที่ร้อยเอ็ดให้ได้ครับ
นะครับอีกท่านหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นหญิงแกร่งนะครับปีที่
หวังว่าปีนี้ สิ่งที่พวกเราทำจะสามารถทำให้เราประสบความสำเร็จแบบที่เราตั้งใจไว้นะคะ ก็ยังไง
ขอบพระคุณนะครับวันนี้ นะครับ ทีนี้ต้องเดินโชว์อีกรอบหนึ่งแล้วนักกีฬานะครับเปิดตัววันนี้นะครับ น้องเอิงเอยกับน้องชบานะครับ
ครับ
มิสแกรนด์อุดรธานีและมิสแกรนด์ร้อยเอ็ดของเรา
สี่นะครับก็
ครับ
เอาเริ่มต้นหลักๆเลยนะครับใน
พี่โจมหาเฮงนะครับเจ้าของสถานที่ครับเครื่องบินลำใหญ่เลยที่นี่
เสื้อพร้อมลายเซ็นครับ
แต่แล้วก็จะเป็น นะครับสปอนเซอร์ตรงข้างหน้าอกนะครับ เจ้าของสถานที่นะ วันนี้ศิลปินเยอะแยะเลยนะหลังจากที่เปิดตัวนักเตะวันนี้ครับ
เคยครับแล้วก็รับมอบเสื้ออีกสักที
ถ้ามีเวลา
ครับ
ทุกท่านที่มาเที่ยวนี้ด้วยนะครับออกมาจากสนาม Football เราก็มาพบกันตอนนี้อยู่ในมือของ บอสหนุ่ยนะครับเชิญข้างหน้าเลยครับแชมป์สโมสรโลกด้วยนะครับ
เน้น ดูผลิตภัณฑ์
แต่ฤดูกาลนี้เราก็จะใช้
ครับ
ยี่ห้อนี้เลยนะก็จะติดอยู่ในเสื้อแข่งของร้อยพีบียูไนเต็ด
ครับก็เป็นไปอย่างรวด
ของทอด โอ้โห ว่าจะเป็นในส่วนของขนมกรุบกรอบ